คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปสรุปเลขชนเด่น 39 สำนักเด็ด เทใจให้ตัวนี้นะ มาดูกันว่างวดนี้เลขตัวไหนจะเป็นลูกรักของทั้ง 39 สำนักกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแอดมินก็จะขออ่านเฉพาะรายชื่อของทั้ง 39 สำนัก ที่นำมาใช้ในการวิเคราะห์และเทียบชนเลขเด่นของงวดนี้ แนวทางที่ 1 ของแอดซันเดย์ 2 แอดวีคณิตคิดรวย 3 แอดใต้ฟ้า 4 แอดบีวนา 5 อาจารย์เหนือใหญ่ 6 เจไรไรพัทยา 7 แอดไก่ 8 เลขซองอาจารย์นัท 9 อาจารย์กฤษดา 10 หนุ่มสุพรรณ 11 แอดสาริกาดง 12 แอดสายฟ้า 13 แอดนัทนัน 14 แอดแว่ 15 เซียนอัศนี 16 แอดทะเลใจ 17 ทิศท่าตะโกกับน้อยคอนหวัน 18 อาจารย์ปรีชา 19 ใบส้มพารวย 20 แอดเสรี 21 ผีเสื้อเทวดาให้โชค 22 อาจารย์เต๋า 23 ลุงนิน 24 แอดสุย 25 แอดแมว 26 เลขซอง ปักหลัก10ล่าง 27 บารมีพญาครุฑ 28 อาจารย์พี 29 อาจารย์โกยบ้านไร่ 30 อาจารย์ X ปังปุริเย่ 31 หมาน้อยคอยรัก 32 มิสเตอร์บอล 33 แอดวิษณุ 34 ฝันเป็นจริง 35 เลขซองเส้นทางรวย 36 เลขสายในและโค้งสุดท้ายของแอดฟินิก 37 ศิษย์เก่าวอนอ 38 ยออินเตอร์พารวย และ 39 แนวทางของคุณหญิงงามใจชุดที่ 1 กับชุดที่ 2 นะคะ แนวทางของทั้ง 39 สำนักก็ครบตามนี้แล้วนะ พร้อมแล้วก็ไปดูบทสรุปงวดนี้กันเลยค่ะ ชนเด่นมากที่สุด 16 สำนัก เลข 20 ชนเด่น 15 สำนัก เลข 27 กับ 29 ชนเด่น 12 สำนัก เลข 17 กับ 28 และชนเด่น 10 สำนัก มีเลข 25 90 กับ 91 สำหรับเลข 3 ตัวชนเด่น จะมีเลข 471 591 592 กับ 28 จากบทสรุปก็จะเห็นว่าเลขเด่นมาแรงที่สุดจะเป็นเลขหลัก 2 ซึ่งติดลำดับมาทั้งหมด 5 ตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลข 20 27 29 28 กับ 25 เลขหลัก 2 ที่ดังมากๆของงวดนี้ก็น่าจะเป็นเลข 28 กับ 29 นะคะ เป็นเลขเด่นเลขดังเลขมงคล สำหรับเลข 20 ก็เป็นเลขนอกกระแส อาจจะดูไม่โดดเด่นแต่ว่าขึ้นไปอยู่ลำดับที่ 1 เลยค่ะ เลข 20 แอดมินก็ชอบมากๆเลยนะคะตัวนี้ สำหรับเลขที่เด่นรองลงมาก็คือเลขหลัก 9 ซึ่งติดลำดับมาทั้งหมด 3 ตัว มีเลข 90 91 กับ 92 เลข 9 ก็สวยทุกตัวเลยค่ะ โดยเฉพาะ 90 90 กับ 20 ก็ตรงกับเลขฝันของแอดมินเลยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น สำหรับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับทุกท่านแล้วค่ะ จะเลือกตัวไหนจะตามสำนักไหนก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ และไม่ว่าเลขตัวไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวิน ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ได้รับโชคใหญ่กันทั่วหน้าในงวดนี้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลเจ้าของแนวทาง ทุกๆท่านทุกๆข้อมูล และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี แต่ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ